ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนั้น ข้าพระพุทธเจ้าได้ทูลถามพระองค์ท่านไป ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา จะทำยังไง ไม่ให้คนลุ่มหลง กับการทำทาน เพราะบางที การทำทานนั้น ก็ทำให้ปรากฏ ในสิ่งที่ได้มาด้วยอานิสงส์บุญที่เขานั้นสร้างแท้จริง เช่นอาจจะปรากฏเป็นวิมานแก้วหรือเป็นสมบัติทางทิพย์แก่บุคคลผู้นั้น ด้วยอานิสงส์ที่เขาทำ แต่เราจะพูดแบบไหน ทำยังไง เพื่อให้เขาไม่ลุ่มหลง ในสิ่งที่ได้ ถ้าเกิดเราไม่พูด ก็คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างแท้จริง แต่ถ้าเกิดพูด ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาลุ่มหลงไปหรือเปล่า จึงจะขอคำแนะนำ จากพระองค์เจ้าค่ะ เพื่อที่จะให้เป็นข้อคิดของคนทั้งหลาย ที่มาทำทาน ที่สร้างทาน และปรากฏเป็นสมบัติทางทิพย์ จะได้ไม่ลุ่มหลง ในการทำเจ้าค่ะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ทูลถามไปแล้ว พระองค์ท่านได้ทรง เมตตาแสดงธรรมตอบ ดังนี้ว่า
พระยาธรรมเอ๋ย การทำความดี ไม่ว่าเราจะทำดีอะไรก็ตาม ก็ล้วนแล้วแต่ มีผลของมัน ส่งมาอยู่แล้ว เหมือนกัน ที่เราปลูกพืช ถ้าเราปลูกพืชไป ปลูกแล้ว มันต้องออกดอกออกผล เป็นธรรมดาของมัน การที่เราทำทาน เมื่อเราทำไปแล้ว สร้างบุญไปแล้ว ย่อมปรากฏ เป็นสมบัติ ในทางทิพย์ หรือ ปรากฏเป็นมรรคผล เป็นผลบุญ ก็เกิดแก่เรานั้น มันก็เป็นธรรมดา ของมันอยู่แล้ว บุคคล ผู้ปลูกพืชแล้ว ย่อมได้รับผล นั่น ก็เป็นเรื่องปกติ แต่การที่เรา จะวางใจ วางความคิด วางตัวตน นั่นแหละลูก เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะนำพาให้เรา ทำทานแบบ อยู่ในทางสายกลาง หรือว่าจะทำแบบลุ่มหลง ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆและขึ้นอยู่กับ คนที่บอกบุคคลนั้นด้วย เช่นถ้าเราเป็นนักบวช มีคนที่มาทำทานกับเรา เรารู้เข้าใจ ในเหตุที่เขานั้นสร้าง ว่าจะบังเกิดเป็นสิ่งใด และเรา ก็บอกเขาไป แต่เราไม่ได้อธิบาย การวางจิต ไม่ได้บอกกับเขาว่า ให้ วางตน วางความคิด ในการปล่อยวาง มีก็สักแต่ว่ามี อย่าลุ่มหลง ในสิ่งนั้น เพราะนั่นคือการ ทำเพื่อให้มีเหตุปัจจัยค้ำหนุนตน ในการเดินทางต่อ ในวัฏสงสารนี้เท่านั้น ทำเพื่อสละ เพื่อละ ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งของเข้าของเท่านั้น ทำเพื่อ ให้ตนนี้ ได้รู้จักมีเมตตา รู้จัก ความร่วมมือร่วมแรง ร่วมใจ ในการร่วมสร้างร่วมก่อร่วมทำเท่านั้น แต่ผลที่มันปรากฏ คือผลพลอยได้ มันเป็นสิ่ง ที่มันย่อมบังเกิดอยู่แล้วเป็นปกติ เราอย่าไปลุ่มหลงกับมัน อย่าไป มัวแต่ หวังผลในสิ่งตรงนั้น เพราะผลที่จะได้อย่างแท้จริง เราจะกลับไม่ได้ นักบวช เมื่อมีคนมาสร้างทานสร้างบุญด้วยแล้ว และเห็นมรรคผลที่ปรากฏ ก็ให้จงอธิบายแก่เขา แก่ญาติบุญญาติธรรมให้เข้าใจ เช่นนี้อย่างนี้ เพื่อลูกนั้น จะได้ไม่เป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นลุ่มหลง ในการทำทาน และเพื่อญาติโยมทั้งหลาย จะได้กระจ่างใจ ในการที่ทำทาน ส่วนญาติโยมญาติบุญทั้งหลาย ที่มาร่วมสร้างบุญสร้างทาน ก็ให้จงพิจารณา เช่นดังที่กล่าวมานี้ เหมือนกันลูกเอ๋ย จะได้ไม่ลุ่มหลง ในสิ่งที่ทำ พระยาธรรมเอ๋ย การที่คนเรา ทำทานนั้น ในหลักที่ถูกต้องที่สุด ของคำสอนของศาสนาพุทธ คือการปลูกฝังจิตใจของคนเรา ให้รู้จักมีความเมตตา มีการเสียสละ การละ การวาง จึงเป็นการฝึกจิต ในการทำทาน อย่างแท้จริง นี่คือเหตุผล คือผลหลักๆที่จะได้มา จากการทำทาน ฉะนั้นเมื่อเราทำทานไปแล้ว ให้ระลึกรู้ถึงสิ่งเหล่านี้ เป็นอันดับแรก ว่าบัดนี้เรา ก็เป็นคนที่มีจิตใจเมตตา ถึงได้ทำทาน ทำเพื่อฝึกความเมตตา ในตนเอง ทำบุญทำทานครั้งนี้ไป ก็เพื่อฝึกฝน การให้ ฝึกฝน การสละการละ ความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งของเข้าของต่างๆของตนเอง ฝึกตน ให้ไม่เป็นคน ที่ยึดมั่นถือมั่น หรือจะเป็นคนที่ขี้เหนียว หวงเข้าหวงของ ฝึกฝนตน ให้พ้นจากสิ่งไม่ดีเหล่านี้ การทำทาน ในคราวครั้งนี้ ทำไป เพื่อฝึกจิตของตน ให้ยกระดับสูงขึ้น ไม่ติด อยู่กับ การทำดี การยึดดี การหลงดี ทำไป เพื่อให้ก่อเกิด ความสุขแก่ผู้ที่ได้รับ ไม่ว่าเขานั้นจะเป็นจิตวิญญาณ หรือจะเป็นมนุษย์ หรือจะเป็นใครคนใดคนหนึ่ง รวมถึงตัวเราด้วย ทำเพื่อให้ก่อเกิดความสุข ก่อเกิดการช่วยเหลือการให้ อย่างแท้จริง การสละ การละ การวาง อย่างแท้จริง นี่คือเป้าหมายหลักๆของการทำทาน ที่ทำแล้ว เราจะต้องอบรมตน ให้ตนนั้นได้รู้ได้เข้าใจ ในผลของการทำทาน ในเหตุของการทำทาน อย่างแท้จริง ส่วนการที่จะได้รับ อาจจะเป็นวิมานแก้ว อาจจะเป็นสมบัติทางทิพย์ หรือเป็นสิ่งอื่นๆที่จะเป็นผลพลอยได้ที่ส่งผลมาค้ำหนุนเรา เมื่อเราเดือดร้อน เมื่อเราขาดแคลน เมื่อเรา ตายจากโลกนี้ไป อาจจะไปอยู่ใน สวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่ง เป็นเทพเทวดาเทพบุตร มีความสุขอยู่ใน ราชวังแก้วราชวังทอง จากผลทานที่เราทำและสั่งสมไว้ นั่นคือผลพลอยได้ แต่ไม่ใช่วัตถุประสงค์ ที่เรานั้น จะทำทานอย่างแท้จริง เมื่อบุคคล รู้เช่นนี้ คิดเช่นนี้ เข้าใจเช่นนี้ ฝึกฝนตนดังนี้ ย่อมเข้าถึง ความสุข ความหลุดพ้น จากความลุ่มหลง บุคคล เมื่อรู้เช่นนี้แล้ว ทำทานไป ก็จะไม่ลุ่มหลง ในทานที่ทำลูกเอ๋ย จงพิจารณา ดังที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เถิดลูก แล้วลูกนั้น ก็จะเข้าใจถึงเหตุและผล ที่ทำทาน เมื่อเข้าใจแล้วก็จะเข้าถึง เข้าถึงแล้วก็จะไม่ลุ่มหลงเลย ไม่ว่าลูกนั้น จะทำทานไป มากเท่าไหร่ก็ตาม ไม่ว่าลูกนั้น จะสร้างแล้วสร้างอีก ใครจะพูดอะไรก็ตาม ลูกนั้น ก็จะไม่เกิดความลุ่มหลง ฉะนั้นเรา ผู้ที่เป็นนักบวช ควรอธิบาย การสร้างทานทำทาน แก่บุคคลผู้อื่นให้เข้าใจ อย่างชัดเจนเช่นนี้ และจะทำให้ ญาติโยมญาติบุญ ผู้ที่มีกำลังศรัทธา ในการทำทานนั้น ได้สติและปัญญาไปด้วย เขาจะไม่ลุ่มหลง ในการทำเลย จงประพฤติ ปฏิบัติ กระทำตน ให้เข้าใจ ในการทำทาน และค่อยสั่งสอน บอกแก่ผู้อื่น ให้รู้ตาม ช่วยกันดึงกันและกัน อย่าให้จมอยู่ ในการทำทาน ในการสร้างความดี พระยาธรรมเอ๋ย เราสละ เราละเรารู้จักสร้างบุญสร้างทานแล้ว จงอย่า เอาความดี เรื่องที่เป็นกุศล สิ่งที่ดีนั้นมาทำให้เป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะความลุ่มหลงแห่งตนเลย ทำแล้วจงใช้สติ ใช้ปัญญา ให้รอบรู้ให้เกิดอย่างแท้จริง ถอดถอนความลุ่มหลงเหล่านั้น เพื่อจะทำให้การทำดีในคราวครั้งนั้นสมบูรณ์สำเร็จผล อย่างแท้จริงเถิดลูกเอ๋ย การทำทุกอย่าง ให้รู้เหตุที่ทำ ทำแล้วให้วางเฉย ให้ปล่อยวาง ทำแล้วอย่าจมอยู่ กับสิ่งเหล่านั้น แล้วลูกนั้น จะไม่ลุ่มหลง
สาธุ